อันนี้ก็เป็นช่วงงานเตรียมงานตลาดอริยะ ก็ก่อนเตรียมงาน เอ่อ ก่อนงานก็จะมีการจัดค่าย อ่า บำเพ็ญคุณบำเพ็ญธรรม ซึ่งปกติเดิมทีเดียวก็จะเป็นงานเพื่อฟ้าดิน แต่งานนี้ก็คือทั้ง <laughs> เพื่อทั้งฟ้าทั้งดินนะ ว่าเราฟ้าก็คือความสูง ดินก็คือความ อ่า แข็งแรง ความมั่นคงแข็งแรง แล้ววันนี้เรามาเพื่อดู ดูแลดิน อ่า ดูแลดินให้เขา <coughs> อ่า ช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกันระหว่างต้น ต้นไม้ที่เขาต้องอาศัยพื้นดินเนี่ย แล้วก็เราก็มาดูแลอีกทีหนึ่ง เนี่ยจริงๆแล้วต้นไม้ถ้า ถ้าเขาเราไม่มาดูแลเลยเนี่ย เขาก็เป็นธรรมชาติจริงๆ ต้นไหนที่แข็งแรงเขาก็จะอยู่ได้ ต้นไหนไม่แข็งแรงเขาก็ เขาก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ วันนี้เรามาดูดูแลกันปลูกเผือกปลูกมันกัน แล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าสิ่งที่เราจะช่วยให้เขาเติบโตได้ก็คือเราต้องเอาอาหารมาให้เขา ก็มีทั้งแกลบดำแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็คงจะเป็นปุ๋ยงอกงามอะไรพวกนี้
ณ ที่นี้นะคะเราอยู่กันที่บริเวณริมมูลนะคะ เราไปฟังกันนะคะว่าพี่น้องที่มาบำเพ็ญคุณบำเพ็ญธรรมที่นี่ค่ะ ได้อะไรกันบ้างค่ะ เชิญชมเลยค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ ก็ชื่อละอองหินวิลามาศนะคะ อยู่บ้านลาดนี่แหละค่ะค่ะสำหรับการงานเพื่อฟ้าดินเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็เป็นงานเรียกว่าบำเพ็ญคุณนะคะ ซึ่งมันก็เป็นกุศโลบายนะคะของพ่อครูที่จะทำให้พวกเราอะมีเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมแบบเป็นชีวิตประจำวัน สามารถที่จะทำได้ในทุกขณะค่ะสำหรับตัวดิฉันเองก็ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ เอาให้สนุกกับงานนะคะ แล้วก็ประมาณให้พอดีกับสภาพร่างกายนะคะ เราก็จะมีความสุขกับการปฏิบัติธรรมแบบชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมเจริญธรรมครับ ผมเล็กนะครับ แรกมาก็รู้สึกว่า <coughs> มันอยากจะทำให้เสร็จเร็วๆเนาะอยากจะทำให้เสร็จเร็วๆ แล้วเราก็ว่าเราทำได้เก่ง เราทำได้อย่างเงี้ย แล้วใจเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันจะร้อนๆนะแต่พอเราทำใจให้มันสงบอีกนิดนึงนะเราจะเห็นว่าเอ้ยเราจะรีบเสร็จไปไหนนะเราน่าจะทำแบบประณีตทำแบบนิพพุตาน่ะ คือไม่ให้มันละเอียดมีรายละเอียด ละเอียดนี่มาจากจิตวิญญาณของเราที่มันดีขึ้นนะแล้วเราก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดพวกนี้ไปนะครับ เรารู้สึกว่าลมที่เนี่ยรู้สึกว่าโอ้ยดีมากเลยนะสายลมนี่เขาเป็นอากาศที่หวานน่ะ มันเย็นสบายแล้วมันสดชื่น แล้วใจเราไปร้อนเอาอะไรใช่ไหมเราจะรีบเสร็จไปไหนล่ะมันจะได้อะไรขึ้นมาเราก็เลยทำใจใหม่ว่าเอออย่างนี้ดีกว่าเรามาเก็บรายละเอียดใส่ได้มีคุณภาพเลยแต่ละต้นเนี่ยเราจะได้เห็นใบเขาได้เห็นต้นเขาได้เห็นดินได้เห็นเล็บเราได้เห็นความรู้สึกของเราที่มันชัดเจนอะว่าเราทำแบบนี้เราจะมาทำด้วยใจที่ ที่รู้สึกว่ามันมันนิ่งมันสงบอะเรารู้สึกว่าเออเราก็ทำแบบสบายสบายเนี่ยเอาเน้นคุณภาพเราจะไม่เร่งรีบแล้วล่ะแล้วเราก็ค่อยใส่ใจอันหนึ่งที่สัมผัสได้คือรู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่าเราเราโล่งเราโปร่งเราสบายในการทำงานนะใจเราที่เคยคิดว่าอยากได้เร็วๆใจร้อนอยากจะอะไรเงี้ยเราคิดทบทวนไปเราก็ใจร้อนอยู่อย่างนี้ตลอดใช่ไหมเสร็จงานนี้เดี๋ยวเราก็ไปอย่างอื่นเราก็ร้อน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 ไปอย่างนั้นอีกมันก็เลยวนทุรนทุรายวนวายนะวุ่นวายไปหมดแต่ถ้าเราใจเย็นค่อยๆทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแต่เรามาเน้นว่าทำให้มันดีที่สุดนะแล้วใจของเราเนี่ยมันผ่องใสเบิกบานที่สุดซึ่งตรงนี้มันรู้สึกว่าเออมันมันได้กว่ากันเยอะนะแล้วเราก็ได้เห็นว่าเออเราไม่ต้องไปเร่งร้อนอะไร เออทำให้มันมีคุณภาพเนี่ยดีที่สุดตามตรงเนี้ยทำจากจุดที่มันเล็กๆแล้วก็ค่อยๆทำไป อันเนี้ยมันได้มาจากใจที่ตรงนี้ผมว่ามันเป็นกุศลและมันเป็นบุญไปพร้อมกันที่เราได้ชำระความอยากความต้องการความทะเยอทะยานอยากได้แล้วก็ใจร้อนของเราเนี่ย <laughs> ซึ่งตรงนั้นมันไม่ได้ผลอะไรหรอกเราแค่ได้ได้วัตถุที่มันสำเร็จแต่ในจิตวิญญาณเราไม่ได้อะไรมันก็รุ่มร้อนเหมือนเดิม ก็เลยว่าเออทำใจใหม่นะแล้วก็ค่อยทำเก็บงานรายละเอียดแบบเนี้ย เราจะได้ใจที่มันรู้สึกว่าเบาสบายเออครับผม
<chuckles> เจริญธรรมครับ ก็มันก็มีตัวแบบว่าเหนื่อยๆเฉื่อยๆนะ เพราะมันไม่รู้ว่าหน้างานจะเป็นยังไง แล้วก็งานนั้นจะเหมาะกับเราไหม <chuckles> คือผมรู้สึกว่ามันมันจะต้องมีงานที่เหมาะกับเราอยู่นะ อย่างผมก็มีเรี่ยวแรงเยอะอย่างเงี้ย ถ้าให้ถือทีละกระแป๋งแล้วก็หว่านเงี้ย มันรู้สึกมันไม่สดชื่นนะ คือมันทำไปได้แหละ มันก็จะยินดีในความเฉยๆอย่างนั้นเอาไปได้ <chuckles> แต่พอได้มาแบกได้มาใช้แรงให้มันให้มันเต็มที่ของเราอ่ะ มันรู้สึกว่า เออ พอเราทำไปถึงจุดที่เรา มันเหมาะกับเราอ่ะ มันจะมีพลังมากเลย นั่นนะครับ ก็เลยว่าอะไรนะ ทำงานให้มันเหมาะ เหมาะกับตัวเองอะ <chuckles> คือไม่กักไว้แล้วก็ไม่ ไม่ได้แบบโอเวอร์เกินไปอะไรเงี้ย ก็พอดีพี่ติ๊กอนุญาตว่า เออ ไหนๆก็เวลามันเหลือเนี่ยก็เลยเททั้งแถวไปเลย มันจะได้ช่วยคุมหญ้าช่วยคุมความชื้นในดินไว้ด้วยอะไรเงี้ย พอเจ้าของฐานงานท่านอนุญาตแล้วเราก็แรงเรามีเราก็ <chuckles> จัดเต็มที่ ตอนแรกนึกว่าจะเหนื่อยๆเบื่อๆแล้วนะ แต่พอเออได้ทำมัน แล้วเราก็เป็นคนชอบ คือทำอะไรก็ทำให้มันให้มันดีครับ ไม่ได้ทำแค่ให้มันผ่านๆไปอะไรเงี้ย แล้วก็ดูว่า เหตุปัจจัยเอื้อให้ได้แค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ทำตามนั้นอะไรเงี้ย มันก็ได้ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านครับ ประมาณนี้ครับ <chuckles> สาธุครับ
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกทุกท่านค่ะ ค่ะ เป็ดพันธุ์เพชรฟ้าค่ะ วันนี้เรามาใส่ปุ๋ยใส่แกลบนะคะ ที่ริมมูลค่ะ แกลบนี่ก็เป็นตัวที่ช่วยปรับดินนะคะ ดินแถวนี้อาจจะเอ่อเป็นดินที่มีกรดนะคะ ก็ใช้แกลบในการที่จะมาปรับให้เป็นด่างค่ะ อย่างแกลบก็จะช่วยเอ่อบังแดด ซึ่งก็ช่วยให้หญ้าเนี่ยไม่ขึ้นด้วยนะคะ ก็ได้สภาวะตรงที่ตอนที่เอ่อเดินมาเนี่ยปวดเท้าค่ะ ปวดขา พอสักพักเนี่ยด้วยความที่เราแบบตั้งใจที่จะมาช่วยพี่น้องทำงานนะคะ ก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ จากอาการปวดโดยที่เราไม่ได้ไปใส่ใจตรงนั้นนะคะ ใส่ใจว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะมาทำงานกับพี่น้องอย่างเงี้ย ก็เดินไปเดินไปก็หายปวดไปนะคะ และการที่เรามาใส่เอ่อแกลบในหลุมเนี่ยก็เหมือนกับการที่เราได้เอ่อเมื่อเช้าก็เราก็ได้ใส่ธรรมะไปในใจด้วยความกล้าที่จะเจ็บอะค่ะ เพราะว่าเดินไปก็ปวดนะ กล้าที่จะเดิน เพราะว่าถ้าถ้าเรากลัวเนี่ยมันก็จะทำให้เราปวดมากขึ้นอะนะคะ ด้วยความกล้าของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ที่ทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้ จริงๆแล้วร่างกายก็เป็นเพียงเอ่ออุปกรณ์หนึ่งนะคะ ที่เป็นโจทย์อย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเอ่อปฏิบัติที่ใจเราเอ่อด้วยการที่จัดการกับเวทนาที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าสำคัญที่สุดก็คือใจค่ะ ถ้าใจเราเนี่ยมัวแต่กลัวกังวลระแวงหวั่นไหวเนี่ยนะคะ เราก็จะทำให้กายเราเป็นไปอย่างนั้นได้นะคะ นี่แหละค่ะสำคัญค่ะ ก็คือใจค่ะ ยินดี
มีพลัง
มีพลังยั่งยืนก็ด้วยใจนี่แหละค่ะ ใจกล้าๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
รู้สึกยินดีค่ะ มาเอาแกลบดำใส่ลงไปในต้นเผือกที่ยังเล็ก ๆ เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโต เติบโตมีอาหารเต็มที่มากขึ้นค่ะ การทำงานจะมีอุปสรรคบ้าง เพราะว่าช่วงหลังน้ำท่วมเนี่ยมันจะมีหล่มจากรอยเท้าของคนก็ต้องมีสติในการเดิน ไม่ให้เราตกลงไปในหล่มที่เขาเหยียบเอาไว้ มันอาจจะเกิดอุปสรรคในการทำงานที่มันมากขึ้นค่ะ ก็ต้องมีสติในการทำงาน ค่าจ้างคือความสบายใจได้เสียสละค่ะ แล้วก็ได้ลดกิเลสหมดตัวหมดตนนะคะ อืม เรามีกินมีอยู่อยู่ในสถานที่ที่ มีสัปปายะครบพร้อมมีอาหารมีที่อยู่อาศัยเราได้มีชีวิตที่สุขสมบูรณ์แค่นี้ก็เป็นเป็นเหมือนเป็นค่าจ้างที่คุ้มค่าแล้วเพียงพอแล้วค่ะไม่จำไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงินเป็นทองค่ะปลูกเอาไว้รับประทานภายในชุมชนแล้วก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องตามพุทธสถานแล้วก็แม้แต่ประชาชน ถ้ามีเหลือเราก็แจกจ่ายด้วยค่ะเพื่อได้ช่วยเหลือมนุษยชาติยิ่งหลังน้ำท่วมเนี้ยคนลำบากก็เยอะถ้าเราปลูกไว้เราก็จะมีเผือกที่เป็นอาหารแล้วก็มีลูกเผือกที่สามารถเอาไปต่อปลูกต่อได้เป็นเป็นการต่อยอดอาหารให้กับสังคมให้กับเราตัวเราด้วยในสังคมเราด้วยเพราะเราต้องต้องต้องมีกินมีอาหารที่ปลอดภัยไร้สารพิษเพราะว่าเผือกหรือพืชหัวเนี่ยมันจะ ข้างนอกเนี่ยเขาใส่สารเคมีเยอะแล้ว โดยปกติของพืชหัวเนี่ยมันจะดูดซึมสารเคมีอยู่ในหัวมันเยอะมากบางคนนี่อยากจะกินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่เป็นพืชจากหัวกลัวมากเลยไม่อยากจะกินนอกจากเราปลูกเองเพราะงั้นเราปลูกเองเนี่ยปลอดภัยสบายใจงานตลาดอริยะที่เป็นโลกุตระที่เป็นไปเพื่อความลดละกิเลสทั้งผู้ที่มาร่วมแล้วก็ผู้ที่แจกจ่ายนะคะฝ่ายแจกจ่ายเราก็แจกจ่ายด้วยความเต็มใจขายของราคาถูกมากเพื่อให้พี่น้องได้รับประโยชน์เต็มที่ส่วนผู้มารับ ก็คงจะสบายใจที่ได้ของถูกแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่โลภเกินไป พี่น้องก็ผู้มารับบริการก็จะได้ลดกิเลสไปในตัวด้วยค่ะ ก็ได้ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านทุกฝ่าย
สุดท้ายเนี่ยเราก็เห็นผลงานว่าถ้าเรามารวมกันรวมพลังกันมันจะจะหนักไหมจะเหนื่อยไหมหลายคนบอกว่า สบายสบาย เนี่ยที่พ่อท่านก็บอกว่า ทำยังไงมันอิสระมีความ สบายมีความสงบมีความอบอุ่นมีความอิ่มเอมเกษมใสใจเกื้อกูลแล้วก็เพิ่มพูนการเสียสละอ่าเพิ่มพูนความเสียสละ วันนี้เราก็ได้มาทำได้ครบเลยได้ทั้ง อ่า แปด แปดข้อ <laughs> วันนี้ก็ได้ร่วมกันแล้วก็ความเป็นพี่น้องมีความอบอุ่นแม้อากาศจะเย็นแต่ว่าในความจิตใจของแต่ละคนเนี่ยมีความ อบอุ่นอย่างอย่างดีงาม